Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้มาเป็นตอนจบของการรีวิวหนังสือเล่มนี้นะครับ ชื่อว่า Life's Missing Manual นะครับ เขียนโดยคุณทอยกสิดิตสตางมงคลนะครับ ผมรีวิวมาแล้ว 2 ตอนนะ เพราะว่าอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วได้ข้อคิดมาถึง 65 ข้อ ตอนแรกก็ 1-20 ตอนที่ 2 ก็ 21-40 วันนี้เพื่อความรวดเร็วนะเดี๋ยวจะไม่จบตอนที่ 3 แล้วพอไม่จบตอนที่ 3 มันจะติดรายการประจำอีก ก็เราเริ่มต้นรีวิวกันข้อที่ 41 เลย คุณทอยเขียนในหนังสือ เล่มนี้บ่อยครั้งมากนะครับ เพราะคุณทอยเนี่ยพูดถึงการเขียนบอกว่าการเขียนเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วผมก็จดโน้ตไว้ว่าการเขียนคือการได้คิดบนกระดาษ จริงๆคำพูดเหล่านี้บางทีไม่ใช่คำพูดคุณทอยนะ แต่คุณทอยอ่านหนังสือแล้วก็ refer ถึงหรือว่าอ้างถึงนะครับ ผมชอบคำนี้ ทุกครั้งที่ได้เขียนอย่างที่ผมเขียนบทความหรือว่าแม้กระทั่งสรุปนะมันได้คิดนะครับ เพราะนั้นเนี่ยอันนี้ผมต่อยอดไปนิดนึงนะใครที่ใช้ AI เขียนบ่อยๆอ่ะคุณอาจจะได้ผลงานเป็นการเขียนออกมา แต่สิ่งทักษะที่คุณจะหายไปเลยทักษะการคิด ตอนนี้มีเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งผมก็มีความเป็นห่วงอยู่นิดนึงนะผมไม่ได้ต่อต้าน AI นะครับ AI ดีครับ บอกให้ AI เขียนตำราให้ AI เขียนหนังสือให้ AI ทำวิจัยให้ มันออกมาเป็นตำราเป็นหนังสือที่คุณภาพมันอาจจะ สูสีหรือแม้กระทั่งทัดเทียมกับคนเขียนเองเลยแหละ แต่ สิ่งที่เจ้าของตำราเจ้าของหนังสือที่ให้ AI เขียน หรือเจ้าของงานวิจัยที่ให้ AI ทำจะหายไปเลยคือการคิดครับ เพราะเขาไม่ได้คิดไง เขาเขียนแค่พร้อมไง จงแต่งหนังสือเล่มนี้ให้หน่อยปุ๊บพรึบ จบเลยครับ ระหว่างทางมันไม่มีการเรียบเรียง ไม่มีการนั่งคิดทบทวนไม่มีเลยฮะกระบวนการนั้น ถ้าเราต้องการแค่หนังสือหนึ่งเล่ม วิธีนี้อาจจะเร็วฮะ แต่ถ้าต้องการพัฒนาทักษะการคิดการวิเคราะห์ไม่ได้เลยครับ 42 นะครับ โอกาสดีๆ ครั้งเดียวอาจจะเปลี่ยนชีวิตเราได้ เหมือนหนังสือของพี่ ลืมชื่ออีกนะครับ หนังสือชื่อโฮมรันนะครับ อ้าวลืมชื่อพี่แกเฉยเลย พี่โจธนาเธียรอัจฉริยะนะครับลืมอยู่ติดอยู่ที่ปากนะครับ ก็พูดถึงว่าโฮมรันเนี่ย strike out นะเวลาเล่นเบสบอลเนี่ยตีผิดกี่ครั้งไม่เป็นไรหรอกขอโฮมรันครั้งเดียวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีคุณทำผิดพลาดทำแล้วไม่ work ทำธุรกิจ 2-3 ครั้งยังไม่ได้เนี่ยมันไม่เป็นไรหรอก มันขอได้ทีเดียวจบเลย ชีวิตเราจะสบายทั้งชีวิต คิดแบบนี้นะเป็นกำลังใจให้ด้วย 43 ครับ อย่าไปไกลกว่าคนอื่นต้องคิดต่างครับ จะคิดต่างได้ต้องอ่านหนังสือดีๆ ที่คนอื่นไม่ค่อยได้อ่าน โอ้โห ข้อนี้เป็นข้อหนึ่งที่ผมเขียนสรุปไว้ในเพจนะว่าโดนมาก คือผมเป็นคนชอบอ่านหนังสืออยู่แล้ว แต่ว่าหลาย ๆ เล่มเป็นหนังสือที่ เขานิยมกันนะเขาฮิตกัน แต่คุณทอยบอกคุณทอยอยากหาหนังสือดีๆ ต้องดีด้วยนะ ไม่ใช่ไม่มีคนอ่าน เพราะมันไม่ดีนี่ไม่เอานะ เสียเวลา ที่ดีแต่คนอื่นไม่ค่อยได้อ่าน ผม เขาเรียกว่าอะไรได้คิดเนาะได้ตกผลึกแล้วคิดว่าเดี๋ยวต้องไปหาเล่มที่แบบไม่ใช่เป็นเล่มยอดนิยมมากนัก แต่ผมไม่ได้ต่อต้าน <laughs> เล่มยอดนิยมนะคือผมเป็นคนอ่านเยอะอยู่แล้วอะยอดนิยมผมก็อ่าน แต่ว่า จะใช้เวลากับหนังสือดีๆ ที่คนอื่นไม่ค่อยได้อ่านเพราะอะไร เพราะเราได้อ่านแปลว่าเราก็จะได้รู้ในสิ่งที่คนส่วนใหญ่จะไม่ได้รู้ แต่ผมเอามาเล่าแน่นอนครับไม่ต้องกลัว แล้วเดี๋ยวผมก็จะชวนคนอื่นอ่านด้วยนะครับ14ครับ ยิ่งเราอ่านมากเท่าไหร่ เรายิ่งลงมือทำน้อยลงเท่านั้น จึกเลย จึก จึกคืออะไร คือรู้สึกแบบ เฮ้ย เราอ่านเยอะไปเพราะวะ เพราะว่าปีหนึ่งอ่ะผมตั้งเป้าอ่านหนังสือ 180 เล่มปีที่แล้วทำได้เลยปีนี้ไม่แน่ใจ แต่กำลังคิดว่า เออจริงว่ะ อ่านเยอะไปละ เราอาจจะต้องเจียดเวลาอ่านมาเป็นเวลาทำให้มากขึ้นเนาะ ทำเช่นการเขียน เช่น การพูดจริงๆพอดแคสต์ผมทำอยู่แล้ว เขียนผมก็ทำทุกวันเกือบทุกวันแล้วกันเนาะแต่ว่า ผมจะลดลงนะ เอาจริงนะ อันนี้คิดไว้ในใจแล้ว OKR ปีหน้าเนี่ย อาจจะมีการอ่าน หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้นะ เพราะว่า ไม่ใช่ว่าจะเลิกอ่านนะครับ มันอาจจะเป็นนิสัยไปแล้วไม่ต้องตั้งเป้าอะไรมาก แต่ว่าเราอาจจะทำลงมือทำให้น้อยลง เอ้ย ลงมืออ่านน้อยลงเพื่อจะได้มีเวลาลงมือทำมากขึ้น เดี๋ยว OKR ปีหน้าจะเป็นเรื่องการลงมือทำซะเยอะอ่ะ45ครับ อยากเรียนรู้แบบกว้างๆเนี่ยเรียนคอร์สออนไลน์ได้ แต่อยากเรียนรู้แบบลึกๆอ่านหนังสือดีกว่า เขาบอกคอร์สออนไลน์เนี่ย คุณทอยมีสถิติให้ด้วยนะ เชื่อไหมเรียนคอร์สออนไลน์เนี่ย เราฟังเนี่ยนะ มันใช้เวลายาวกว่า ที่เราจะอ่าน อ่านเนี่ยปึ๊บเดียว get เข้าใจแบบ เขาเรียก rate ของการอ่านเนี่ยเราจะเร็วกว่า rate ของการฟัง เพราะนั้นบางทีคอร์สออนไลน์แล้วฟังยืดเลย บางคนต้องฟังแบบ 2 เท่าอ่ะให้เขาพูดเร็วซะหน่อย เพราะนั้นเหมาะคนละแบบเหมาะคนละแบบ ผมชอบอ่านมากกว่า เพราะว่าผมไม่รู้ดิผมคอร์สออนไลน์มันเหมือนกับผมต้องนั่งอยู่หน้าจอ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไม่ค่อยอินเท่าไหร่ ถ้าอ่านเนี่ยอินกว่า 46 ครับ พยายามใช้ชีวิตวันนี้ให้ดี ไม่ใช่เมื่อวานไม่ใช่พรุ่งนี้ครับ แต่เป็นเวลานี้เท่านั้น บางทีนะ เดี๋ยวนี้นะ อันนี้แชร์ให้ฟังครับว่าเวลาผมรู้สึกกังวลใจอะไรบางเรื่อง ผมพยายามอยู่กับปัจจุบันแล้วมันช่วยได้จริงๆนะ เฮ้ย ไม่ต้องมาคิดว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้จะยังไง เอาปัจจุบันนี้แหละ พอคิดปุ๊บรู้สึกดีขึ้นเลยเนาะเหมือนเราตัดวงจรกังวลลงได้เนาะ เพราะนั้นใช้ชีวิตปัจจุบันให้ดีมันก็จะดีเองอะ่ะ เดี๋ยวแน่นอนเราต้องวางแผนต้องอะไรก็ค่อยๆว่ากันนะครับ 47 ครับ AI คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นแล้วเก่งกว่ามนุษย์ เป็นครั้งแรกที่มนุษย์ทำสิ่งนี้ได้ครับ ปกติเราสร้างทีวีทีวีไม่เก่งกว่าเรา เราสร้าง วิทยุวิทยุไม่เก่งกว่าเรา เราสร้างรถรถไม่เก่งกว่าเรา แต่ AI เนี่ยคือ สิ่งแรกที่มนุษย์สร้างแล้วมันมีความสามารถเหนือกว่าเราผมบอกไม่ยังไม่เหนือกว่าเรา เหนือกว่าเราเกือบเกือบหลายด้านแล้วนะครับ มาอ่านหนังสือเร็วกว่าเรา มันวิเคราะห์เลขเร็วกว่าเรา มันทำได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมรู้มันยังไม่ได้เก่งกว่ามนุษย์ทุกด้านนะ แต่วันหนึ่งมันจะไปถึงจุดนั้นนะครับ 48 ครับ AI ให้ผลกระทบเชิงลบมากกว่าเชิงบวกที่หลายคนคิด คืออย่างที่บอกนะครับว่าไม่ได้ต่อต้าน AI นะ แต่ว่าในหนังสือของคุณทอยเนี่ยคุณทอยก็อ้างอิงผู้รู้ทางด้าน AI หลายคน แต่ผมอะอันนี้แชร์ต่อนะ เวลาได้ข้อคิดจากหนังสือ ผมรีวิวหนังสือแบบนี้มันไม่ได้แบบว่าผมจะสรุปย่อมานะ ผมก็จะมาชวนคุยแล้วกัน คือ มันทำให้วิธีการคิดเราหายไปหมดเลย เมื่อกี้ที่ผมพูดถึงการเขียนนะ คนใช้ AI เขียนเยอะๆนะ ความคิดจะหายไปครับ ซึ่งผมหวงแหนสิ่งนั้น คือผมมี 2 มุมนะเรื่องเขียนแล้วกันนะไหนพูดถึงเรื่องเขียนแล้ว มุมแรกอะ่ะผมก็ไม่อยากให้ทักษะการคิดผมหายอะ่ะ แต่มุมที่2อ่ะคือผมรักการเขียนด้วย เพราะฉะนั้นความสุขเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่หนังสือเสร็จมาหนึ่งเล่มความสุขมันคือระหว่างทางเขียนไง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงไม่ได้ให้ AI เขียนแทนผมไม่หนุกไม่สนุก ผมไม่ต้องการแค่หนังสือแล้วมีชื่อผมเฉยโดยที่ผมไม่ได้เขียนเองอะ่ะผมไม่ชอบ เนาะ แล้วผมก็อยากคิดด้วย เชื่อไหมว่าเวลาเราเขียนเนี่ยมันต่อยอดความคิดได้อีกเพียบเลยนะ มันแบบ มันไปเจอไอเดียอะไรใหม่ๆอีกเต็มไปหมดเลยอะซึ่งเรื่องนี้ถ้าคุณใช้ AI เนี่ยผมคิดว่าให้ AI เขียนให้นะ อาจจะ ไม่ได้เจอไอเดียพวกนั้นเลยก็ได้นะซึ่งน่าเสียดาย 49 ครับ ความสุขที่แท้จริงคือการได้รู้ได้ทำได้สร้างสิ่งที่ดี ทุกครั้งนะทุกวันนะ ได้รู้ ผมอ่านหนังสือแล้วผมรู้เรื่องอะไรมาเป็นความสุข ได้ทำอะไรดีๆ บางอย่างเนาะได้สร้างสิ่งดีๆ ผมถึงพยายามเขียนขอบคุณไง ขอบคุณสิ่งนู้นสิ่งนี้ เพราะมันเป็นโดยเพราะการขอบคุณในสิ่งความสุขที่เราทำให้คนอื่นเขาอะ พวกนี้เป็นความสุขจริง ๆ นะครับ ข้อ 50 เป้าหมายของธุรกิจไม่ใช่กำไรครับ แต่เป็นการสร้างคุณค่าให้กับลูกค้ากำไรจะเป็นผลพลอยได้ ชอบคำนี้อีกเหมือนกัน นั้นโจทย์เวลาคุณทำธุรกิจเนี่ย โจทย์ของคุณคือทำยังไงให้ลูกค้า ได้คุณค่ามากสุด เดี๋ยวเงินมาเอง ลูกค้าเขาพร้อมจะจ่ายเงินเพื่อจะได้สิ่งที่เขาเป็นประโยชน์กับชีวิตเขาอะเพราะนั้นโฟกัสอย่าไปโฟกัสว่าทำยังไงให้ได้เงิน โฟกัสคือทำยังไงให้ลูกค้าได้ประโยชน์ ทำไงที่แก้ปัญหาลูกค้าได้ทุกเรื่องเลยนะครับ ลองคิดแบบนั้น 51 จงอ่านทุกครั้งที่มีเวลา คือคุณทอยเป็นคนชอบอ่าน แต่ก็ไม่ได้มากเกินไปนะ เพราะเมื่อกี้มีข้อหนึ่งจำได้ไหมถ้าอ่านมากไปจะไม่มีเวลาทำ อ่านเขียนลงมือทำนะ3อย่าง แต่อ่านบ่อยๆ อ่านบ่อยๆ เพราะบางคนเนี่ยจะลงมือทำอย่างเดียว จะเขียนอาจารย์ไม่รู้จะเขียนอะไร เพราะคุณไม่ได้อ่านไง คุณไม่ได้อ่านคุณจะเขียนยาก เคยสัมภาษณ์คุณเอนิ้วกลมนะ มา Book Club บอกคุณเอเขียนอะไรได้เยอะแยะ คุณเอมาจาก1นะอ่าน 2 มาจากประสบการณ์ คุณเอท่องเที่ยวไปนู่นมานี่เต็มไปหมดเลย 3 คุยกับผู้รู้ในเรื่องนู้นเรื่องนี้คุณเอเป็นคนสัมภาษณ์คนเก่งมากนะครับ รู้จักคนนู้นคนนี้แล้วก็สิ่งเหล่านี้มันเป็น input ถ้าคุณไม่มี input คุณไม่อ่าน คุณไม่มีประสบการณ์ ไม่ท่องเที่ยวไม่ได้แปลว่าท่องเที่ยวนะ ประสบการณ์ทำงานอะไรคุณไม่มีเลยคุณอยู่บ้านเฉยๆแล้วคุณก็ไม่เคยคุยกับใครเนี่ยคุณไม่รู้จะเอาอะไรไปเขียนแล้วไงพอดแคสต์ผมอะ90%กว่าเปอร์เซ็นต์แหละมาจากการอ่าน ไม่งั้นจะทำได้ไหม660 กว่าตอนแล้ว ยากมากนะครับ <laughs> ผมจะพูดอะไรได้ทุกวันแหละครับ ถ้าผมไม่อ่านเนี่ยอย่างเล่มเนี้ยก็ได้ 3 วันน่ะมาจากการอ่านนะครับ52ครับ โลกจะคืนคุณค่าบางอย่างให้ผู้สร้างเสมอ งั้นคุณสร้างเหอะสร้างสิ่งดีๆแล้วกันนะคือถ้าสร้างสิ่งไม่ดีก็ได้คืนมาแบบไม่ดีอ่ะนะครับคุณไปด่าชาวบ้านเขาคุณก็โลกก็คืนอะไรบางอย่างมาความเกลียดชังมาให้คุณเนาะ คุณไปสร้างประโยชน์ทำให้คนมีความสุขเขาคุณก็ได้คำชื่นชม หรือว่าถ้าไม่ได้คำชื่นชมก็ได้โอกาสได้อะไรบางอย่างอ่ะคนก็รักคุณเนี่ย53ครับ ในขณะที่ AI พยายามจะทำตัวเหมือนมนุษย์ แต่มนุษย์หลายคนกลับทำตัวเหมือนหุ่นยนต์โอ้โหเจ็บไหม AI เนี่ยพยายามเลยนะคิดให้เหมือนมนุษย์ ตอบให้เหมือนมนุษย์ใช้ภาษาเหมือนมนุษย์อะไรเงี้ยแต่มนุษย์เนี่ยกลับทำตัวเหมือนหุ่นยนต์คือทำตัว automatic ไม่ได้คิดอะไรเลยวันๆทำตัวแบบเหมือนหุ่นยนต์โปรแกรมไว้อะ ตื่นเช้ามาแปรงฟันขับรถไปทำงาน นั่งโต๊ะทำในสิ่งที่เดิมๆไม่ได้คิดอะไรแล้วกลับบ้านอะไรแน่นอน บางทีเราก็ต้องสะกิดตัวเราว่าเราเป็นมนุษย์เนาะ ทำตัวให้เหมือนมนุษย์ 54ครับ ถ้าเรามีลูกค้า1,000 คน ที่ยอมซื้อสินค้าหรือบริการเราทุกเดือนธุรกิจเราก็รอดแล้ว มีหนังสือด้วยซ้ำมั้งครับเรื่อง One True 1000 True Fans คือเขาบอกไม่ต้องการเยอะหรอกแค่1,000 คนพอ คุณอย่าไปคิดว่าตัวต้องการลูกค้า 10 ล้านคนอะไรไม่ต้องขนาดนั้น1,000 คนพอแล้ว อยู่ได้แล้วสบายแล้วนะครับ พอพูดแบบนี้บางทีมันก็รู้สึกเบาขึ้นนะมันไม่รู้สึกกดดันมาก 55 นะครับ ให้หาเงินจากความคิดอย่าหาจากเวลาเพราะอะไรรู้ปะ เพราะเวลามันจำกัด หาเงินจากเวลาเช่น ผมยกตัวอย่างผมแล้วกันนะถ้าสอนหนังสือเนี่ยเอาตัวไปยืนสอนเนี่ยหาเงินจากเวลา เพราะอะไร เพราะว่าผมสอนได้วันละ6ชั่วโมงผมก็หมดแรงแล้ว เวลามีแค่นี้ผมยืนสอน24ชั่วโมงไม่ได้อยู่แล้วเพราะนั้นมันจำกัด แต่หาเงินจากความคิดนะสมมุติผมมีไอเดียเด็ดมากเขียนหนังสือสักเล่มนึง มันจะหนังสือจะขายได้พันเล่มหมื่นเล่มแสนเล่มล้านเล่ม10ล้านเล่ม100ล้านเล่มเนี่ยไม่ได้รบกวนเวลาผมเลย ไม่จำกัดเลยนะ คนเขียนแฮร์รี่พอตเตอร์รู้สึกจะขายได้400 500ล้านเล่มทั่วโลกอะถามว่า เขาต้องไปยืน ขายหนังสือเองเหรอเปล่า เขาต้องเขียน หนังสือ 1เล่มเขาต้องเขียนใหม่ขึ้นมาทั้งหมดเพื่อขายเล่มที่2เปล่าไม่ได้กินเวลาเขาไงพิมพ์มาได้พิมพ์จะกี่พิมพ์กี่ร้อยกี่ล้านเล่มก็พิมพ์ไปดิ อันเนี้ยคือหาเงินจากความคิด56ครับ ความคิดจะสร้างสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ซึ่งให้คุณค่ากับผู้คนเสร็จแล้วเงินจะมาเอง เพราะนั้นมันจะเริ่มต้นอย่างนี้ความคิดก่อน พอความคิดอย่างเมื่อกี้สมมติแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วกันนะเขามีพล็อตนิยายอยู่ในหัวมีความคิดเขาก็สร้างหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์ขึ้นมา แฮร์รี่พอตเตอร์ให้คุณค่ากับคนไหมให้ดิอ่านแล้วสนุกมากเลย วางไม่ลงเลย แล้วเงินมาไหมมา คุณไม่จำเป็นต้องเขียนนิยายนะเขียนอะไรก็ได้นะผมชอบหนังสือผมขอยกตัวอย่างหนังสือนะผมมีความคิดอยากเขียนหนังสืออยู่2เล่มตอนเนี้ย เล่มแรกนะตอนนี้กำลังร่างไอเดียอยู่อย่างเมามันเลยนะ เล่มแรกเนี่ยผมจะคิดถึงวิธีการตั้งเป้าหมายที่ตั้งแล้วคนตั้งมีความสุขทันทีที่ตั้ง เนี่ย แล้วเดี๋ยวผมจะเขียนเป็นหนังสือครับ นี่แบบไฟแรงขนาดที่แบบอยากจะออกภายในปีนี้ด้วยถ้าสำนักพิมพ์ไหนไม่ออกให้เดี๋ยวออกเอง อย่างนั้นเลยนะ แล้วผมเชื่อว่าเนี้ยให้คุณค่าผู้คน หนังสือคือความคิดเปลี่ยนเป็นสินทรัพย์ที่สร้างรายได้แล้วนะเป็นหนังสือแล้วผมเชื่อว่าทุกคนสนใจแน่ใกล้ปีใหม่อ่ะอยากตั้งเป้าแต่ปกติตั้งเป้าแค่ตั้งก็เหนื่อยแล้ว บางคนติดตั้งเป้าเดือน มกราทำกุมภาก็เลิกแล้วเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้ลองตั้งเป้าแล้วแบบมีความสุขแล้วทำได้ตลอดปี ถ้าทำได้จริงคนอยากอ่านหนังสือเล่มนี้ไหม ผมว่ามีนะ อาจจะไม่ได้ทุกคนหรอกแต่มีนะเงินจะมาเองนะอันนี้ยกตัวอย่างนะครับ57ตัวเราคือผลิตภัณฑ์ที่แท้จริงครับยิ่งเราเก่งโอกาสก็ยิ่งมากขึ้นเขาถึงบอกไงครับ น่าจะวอร์เรน บัฟเฟตต์มั้งและผมเชื่อว่าหลายคนนะว่าการลงทุนในตัวเองการลงทุนที่คุ้มที่สุด อ่านเยอะๆครับ ไม่ชอบอ่านก็ฟังพอดแคสต์ก็ได้อะ พัฒนาตัวเองเยอะๆ ออกกำลังกาย อะไรก็ไม่รู้อะทำให้คุณเก่งอะ พอคุณเก่งโอกาสจะมาครับ จริงๆตอนนี้ผมก็ต้องขอบพระคุณนะครับที่ให้เกียรติผมยังยกตัวอย่างเรื่อง OKR กันแล้วกันเนาะ ผมอะ ทั้งอ่านนะ เรียนคอร์สออนไลน์นะหนังสือ OKR กล้าพูดเลยว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษและภาษาไทยเกือบทุกเล่มอะ น่าจะอ่านมาไม่ต่ำกว่า ผมว่า 30-40 เล่มอะ คอร์สออนไลน์เกือบทุกคอร์ส ที่ทั้งไทยและอังกฤษไทยของคนอื่นผมก็เรียนนะอังกฤษ ทำวิจัยมาเยอะมากเลยครับหลายปีมากๆเลยครับ สอน เป็นที่ปรึกษาน่าจะหลายร้อยองค์กรเลยครับ แต่พอเราเก่งเรื่องนี้ โอกาสมันวิ่งมาเองครับ ผมไม่ต้องลง โฆษณาใน Facebook ว่าใครอยากเรียนเรื่อง OKR กรุณาติดต่อผมมาอะไรไม่ต้องเลยครับ เพราะตอนนี้ปัจจุบันก็จะมีคนติดต่อมาอยู่เรื่อยๆครับ KPI Balance Scorecard อะไรพวกนี้โอกาสมันมาเองครับ เพราะเขาจะรู้จักเรา 58 ครับ เส้นทางที่ยากมีความหมายเสมอ หนังสือชื่อเลยนะ Obstacle is the way เข้าใจว่าคุณทอยเนี่ยสักคำนี้ไว้ในมือเลย แขนนะ ไม่ใช่มือแขน คือมันมีความยากลำบากนี่เป็นกำลังใจนะ บางทีเส้นที่ยากเนี่ยอาจจะเป็นเส้นที่มันมีความหมาย ผมเคยพูดแบบนี้กับนักศึกษา MBA ธรรมศาสตร์เหมือนกันนะ ว่าคุณเจออุปสรรคอะถ้ามันใหญ่เนี่ยแปลว่าเป้าหมายอะมันน่าดึงดูดเยอะ ปีนเขาเอเวอเรสต์เนี่ย มันยากกว่าการ ปีนกองทราย แต่ความภูมิใจคนละเบอร์ยกตัวอย่าง ทำธุรกิจให้ได้พันล้านมันยากกว่าการขายให้ได้ 10 บาท แต่ความรวยคนละเบอร์ เพราะนั้นเส้นทางที่ยากมีความหมายนะ แล้วผมต่ออีกนิดนึงนะ ต่อให้ไม่ถึงเป้านะ บางทีมันก็รู้สึกสนุกและภูมิใจนะ แหมพูดเรื่องนี้แล้ว คันปากมากอยากจะเล่าเรื่องไปแข่งพิกเกิลบอลที่มันยาก เดี๋ยวสัญญาอาทิตย์นี้เล่าอาทิตย์นี้เล่าเพราะเพิ่งแข่งมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะเดี๋ยวจะเล่าเนี่ยเส้นทางที่ยากมีความหมายเสมอเนี่ยข้อนี้เลย อ่ะแต่เดี๋ยวเล่าตอนนี้มันจะยาวเป็นอีกตอนหนึ่งฮะ59ครับ หารายได้ให้มากกว่ารายจ่ายสัก 3 เท่า ไอ้ตัวเลข3มาไงไม่รู้ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าคุณทอยก็อ้างมาจากหนังสือเล่มอื่น ซึ่งถ้าไปอ่านเล่มนั้นก็คงมีสถิติมั้งครับ แต่ก็เป็นไอเดีย ถ้าตอนนี้ไม่ถึง 3 เท่าเนี่ยก็คือผมว่าง่ายๆนะ ถ้ามันไม่เยอะพออ่ะคุณมีรายได้เท่ารายจ่าย คุณไม่มีเงินเก็บเนาะไม่มีเงินเก็บคุณก็ไม่มีเงินไปลงทุน คุณก็ไม่มีพวก passive income คุณก็เหนื่อยตลอดน่ะก็พยายามให้มันเกินรายจ่ายเยอะหน่อย มันจะได้ถึง financial freedom หรือ อิสรภาพทางการเงินได้เร็ว แล้วคุณจะได้ไม่ได้แปลว่าอิสรภาพทางการเงิน แล้วคุณจะไปเที่ยวทะเลทุกวันนะคุณจะได้ทำงานแบบไม่กดดันนะ60 งานที่สำคัญที่สุดในชีวิตคือการใช้ชีวิตให้ดี โดนอีกแล้วบึกจึกทุกข้อนะ คือใช้ชีวิตให้ดีเนี่ยคืองานสำคัญนะไม่ใช่งานบัญชี ไม่ใช่งานธุรกิจไม่ใช่อะไรต่างๆครับใช้ชีวิตให้ดีครับ ซึ่งมันก็รวมกันการทำงานด้วยเพราะชีวิตเรางานก็คือส่วนหนึ่งของชีวิตเนาะ61 ยิ่งให้ยิ่งได้รับกลับมาเสมอ ผมว่าคุณทอยเป็น best example เป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับ ยิ่งให้ยิ่งได้เนี่ย คุณทอยเนี่ยจัดคอร์สฟรีเพียบเลย ผมไม่ได้บอกคนจัดคอร์สเก็บเงินผิดนะครับ พูดแบบนี้ว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าอ้าวแล้วผมผิดเหรอผมจัดคอร์สเก็บเงินไม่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 ได้ผิดครับ แต่กำลังบอกว่ายิ่งให้เนี่ยการคนจัดคอร์สเก็บเงินก็คือการให้นะ อ้าวเขาได้เงินนะก็ใช่ไง แต่เขาก็ให้ value มากกว่าเงินที่คนจ่ายถูกป่ะไม่งั้นคนไม่เรียนหรอก แต่ไม่ได้แปลว่าต้องจัดคอร์สเก็บเงินหรือไม่เก็บเงินอย่างเดียวนะคือเจตนาของการทำนะ ผมคิดว่านะ คือการให้อะ อย่างน้อยๆเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้รับอย่าไปคิดว่าได้รับเงินกลับมากี่บาท หรืออย่าไปคิดว่าเขาจะให้ประโยชน์อะไรเราไม่นะมันได้ความสุข พอดแคสต์ episode นี้ผมได้เงินมา ไม่มีนะ ไม่มีใครจ้างผมมาอ่านหนังสือเล่มนี้ ไม่มีใครจ้างผมมานั่งพูดรีวิวหนังสือเล่มนี้ฟัง 3 ตอน คุณทอยไม่ได้จ้างนะครับ พูดไว้ก่อนว่าเดี๋ยวอาจารย์รับสปอนเซอร์มาเปล่าหนังสือเกือบละร้อยก็ร้อยละ 99.9 แล้วกันนะที่ผมมารีวิวเนี่ยรีวิวให้ฟรีๆนะครับสำนักพิมพ์ไม่ได้สปอนเซอร์ไม่ได้จ้างไม่ได้อะไรเลย มีบ้างเหมือนกันนะ ถ้ามีผมบอกเลยว่าหนังสือเล่มนี้สปอนเซอร์มา แต่ เอาถ้าจำได้มีอยู่เล่มเดียวมั้งอ่ะสองเล่มมั้งรู้สึก ที่เคยแบบสำนักพิมพ์เขาสปอนเซอร์มา ซึ่งผมก็จะบอกเขานะว่าขออ่านก่อนนะ ถ้าอ่านแล้วแบบอินก็จะพูดนะถ้าอ่านแล้วไม่อินก็จะต้องขออภัยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันพูดไม่ได้ แต่ปกติหนังสือส่วนใหญ่อ่านแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบโอ้พูดไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็พูดได้แหละนะครับ แต่ anyway กลับมาเนะคือสิ่งที่ผมทำแล้วมันได้อะไรอ่ะ มีความสุขไง อาจจะบอกว่าไม่ได้รายได้เลยก็ไม่ถูกนะ จริงๆ ลง YouTube ถ้าใครฟัง YouTube อยู่แล้วมันมีโฆษณานะขอบพระคุณนะครับ เพราะว่า YouTube เขาก็ให้รายได้ แต่ว่าน้อยมาก <laughs> น้อยน้อย ประมาณ ผมว่าน่าจะพอๆกับ ค่าแพลตฟอร์มที่ผมจ่ายรายเดือนมั้ง ที่เวลาผมเอาไปลงใน Podbean SoundCloud มันต้องมีจ่ายค่าแพลตฟอร์มนั่นนะประมาณนั้นนะไม่ได้เยอะมากเลยครับ ข้อ 62 ครับ ที่ชีวิตเรายากเนี่ยเพราะเราเห็นแก่ความสุขระยะสั้น แต่ไม่สนใจความสุขระยะยาว โดนอีกแล้ว เพราะอะไร ความสุขระยะสั้น เช่น เฮ้ย วันนี้ อยากกินเค้กว่ะ กินเลย3 ทุ่มแล้วอยากกินลูกชิ้นปิ้ง ซื้อเลย เนี่ยความสุขระยะสั้นแต่เป็นไง overweight น้ำหนักเยอะ ไขมันสูง ระยะยาวไม่ดีนะครับ ไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้แค่สุขภาพนะ เรื่องอื่นเหมือนกันการเงิน เฮ้ย ของมันต้องมีเว้ย8เดือน 8 9 เดือน 9 10 เดือน 10 11 เดือน 11 จัดไป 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 นี่ความสุขระยะสั้น ได้มีความสุข ซื้อของไม่มีความสุขอ่ะ มี แต่ระยะยาวเป็นไง เจ๊ง เป็นหนี้ เนี่ย ชีวิตมันยากเพราะเงี้ย ก็ถ้ารู้ตัวก็พยายามลดความสุขระยะสั้น ให้เกิดความสุขระยะยาวอยู่ให้บ้างนะ ผมไม่ได้บอกว่าต้องตัดความสุขระยะสั้นเหลือศูนย์คุณทำอย่างนั้นได้ไม่นานหรอก ลดไม่ได้แปลว่าต้องเอาให้หมด อย่าสุดโต่ง0ถึง100อ่ะเคยพูดกันว่าชีวิตมันอยู่ระหว่าง0กับ100ได้ มันไม่ต้องไม่ใช่ว่าถ้า100ก็ต้องเป็น0ถ้าไม่0ก็ต้องเป็น100เลยไม่ใช่ 63 จงสร้างทางของตัวเอง ชื่อหนังสือเนี่ย Life Missing Manual เนี่ย มันคือการสร้างทาง เขาถึงบอก missing manual ไง คือเป็นคู่มือที่หายไปไงเขาบอกเอาหายไปไงก็อ่านอยู่นี่ไง มันหายเพราะอะไร เพราะว่าเขาบอกว่านี่คือคู่มือของคุณทอย ไม่ใช่คู่มือของผม ไม่ใช่คู่มือของคนอ่าน คนอ่านต้องหาเอง โอ้โห โดน 64 ครับเขาบอกว่าถ้าเราอ่านออกเขียนได้แต่เราไม่อ่านเนี่ย เราก็ไม่ได้ต่างจากคนไม่รู้หนังสือเลยนะ โอ้โห โดนอีกแล้ว <laughs> จริงๆโดนทุกข้อแหละไม่งั้นไม่จดหรอก คือคุณอ่านออกเขียนได้คุณต้องอ่านนะครับ คุณต้องเขียนนะครับ ถ้าคุณไม่อ่านไม่เขียนเนี่ย คุณก็เหมือนคนอ่านไม่ออกอ่ะ เขียนไม่ได้อ่ะ ถูกไหม อ่ะแล้วข้อสุดท้ายครับ65ครับ ถ้าไม่รู้ให้อ่าน ถ้าไม่เข้าใจให้เขียน ถ้าเข้าใจหมดแล้วลงมือทำเปลี่ยนความฝันให้เป็นจริง โดนไหมครับ ไม่รู้ทำไงอ่านครับ อ่ะคราวนี้อ่านแล้วไม่ค่อยเข้าใจยังไงเขียนครับ ผมมาโชคดีนะที่แต่ก่อนอ่านอย่างเดียว แต่มาเข้าใจเวลาผมมาเขียนสรุปแล้วมาพูด แล้วเสร็จแล้วเนี่ยถึงเวลาที่ take action ผมถึงบอกนะ OKR ปีหน้าผมจะเป็นเรื่องการลงมือทำให้เยอะขึ้นนะ โอเค หนังสือดีมาก หนังสือดีมากเชียร์นะครับ Life Missing Manual นะ ของคุณกสิดิตสตางมงคลหรือแอดทอยหรือคุณทอยนะครับ แล้วเราพบกันในตอนถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.